โอกาสท่าน อาจารย์พระมหาพันธ์ อาจารย์ดร.พระมหาพันธ์ ว่าท่านประดุงชัย แล้วก็เจริญพรญาติโยมนะผู้สนใจในศีลในธรรม โดยทั่วกัน วันนี้ ปรารภเหตุพิเศษก็คือการฟังธรรม ก่อนที่จะมีการทำบุญ ฉลอง งานครบรอบ 83 ปี อายุวัฒนมงคลของหลวงตาชีเรา ก็มีการจัดปฏิบัติธรรมทุกปี ที่แต่ละปีก็จะมีการปฏิบัติทั้งภาคปกติทั้งภาคพิเศษ ที่การฟังธรรมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่จะต้องขัดเกลาจะต้องพัฒนาอยู่ตลอด บางท่านอาจจะมองเห็นว่ามันไม่สำคัญ การฟังข่าวเราก็ฟังทุกวันเราจึงจะรู้เรื่องความเป็นไปของข่าว ที่นี่การฟังธรรมเนี่ยถ้าเข้าใจครั้งเดียวได้ในชีวิตนี่ก็ไม่ต้องฟังอีกก็ได้ แต่ข้อสำคัญว่าให้เข้าใจแล้วก็จะได้นำไปปฏิบัติ แต่บางเรื่องนี่สัญญามันสังเคราะห์ไม่ได้ จึงต้องฟังบ่อยๆ เพราะว่าสัญญาเนี่ยมันลืมได้ มีเจ้าคุณรูปหนึ่งอยู่จังหวัดขอนแก่นชื่อ ไม่ทราบว่าสมณศักดิ์ท่านชื่อว่าอย่างไง แต่เรียกแต่เจ้าคุณถนอม อยู่วัดหนองกุง เจ้าคุณถนอมนี่ท่านไปบรรยายยังจำได้ครั้งหนึ่ง ท่านพูดว่า <coughs> ท่านทั้งหลายต่อไปนี้อย่าพูดนะ ไอ้คำว่าอย่าลืมนะนี่อย่าพูดท่านว่า <laughs> เตือนอะไรก็ เตือนได้ แต่อย่าเตือนคำว่าอย่าลืมนะนี่อย่าเตือนนะ คือมันเป็นสิ่งที่ใครก็ลืมได้ เราจึงต้องฟังบ่อยๆ ทำบ่อยๆ คิดบ่อยๆ สุจิปุริวินิมุตโตกถังโสปันทิโตภเว บุคคลเมื่อปราศจากการฟังการพูดการคิดการเขียนแล้วจะเป็นนักปราชญ์ได้ยังไง นี่คาถาหัวใจนักปราชญ์นะ สุจิปุริวินิมุตโตกถังโสปันทิโตภเว มาไปที่อินเดีย ไปที่มกุฏพันธเจดีย์ตรงที่ถวาย พระเพลิงพระบรมศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เห็นคณะทัวร์ของศรีลังกา เขาบรรยายธรรม อาตมารู้สึกแปลกใจอันหนึ่งว่าผู้ที่บรรยายนั้นไม่ใช่ผู้ชาย แต่เป็นผู้หญิง คณะทัวร์ศรีลังกานี่มีผู้หญิงเป็นผู้บรรยายธรรม สมัยครั้งพุทธกาลนี่มีผู้หญิงที่แตกฉานในธรรมมาก คนหนึ่งซึ่งยกให้เป็นเอตทัคคะก็คือนางคุชุตรา นางเป็นคนใช้ แต่ได้รับเกียรติโดยไม่ต้องทำงาน ให้พูดธรรมะอย่างเดียว นี่ให้คุยธรรมะอย่างเดียว ให้คุยธรรมะให้ฟัง คนก็อยากฟังธรรมะมากในสมัยนู้น ใฝ่ศึกษามาก ค้นคว้า ได้ยินว่ามีธรรมที่ไหน ถึงมันจะไม่มีตำรับตำราก็ต้องไปเสพครูบาอาจารย์ เขาเรียกว่าสัพปริสุปัสสยะ อย่างที่ อาตมาดูมันจะเคยเล่าที่นี่ ก็ไม่ได้จบสูงอะไรมากมาย แต่บังเอิญว่าแกเป็นคนใฝ่คบใฝ่เสพ ก็คือเข้าไป ไปทำงานที่ไหนก็จะไปบอกหัวหน้างานว่า ใช้ผมนะ อย่างนี้ มีอะไรก็ใช้ผม จะไปใช้คนอื่น แกบอกอย่างนี้ <laughs> คนอย่างนี้น่ารักมาก หัวหน้าก็รักตั้งแต่ต้นแล้วได้ยินคำพูดแล้วมันไพเราะหูมากคำพูดนี้ ส่วนมากลูกน้องจะหลบ ถ้าลูกพี่เดินไปมุมนี้ ลูกน้องจะหลบไปมุมนู่น ถ้าลูกพี่เดินมา ลูกน้องจะเดินหลบ โดยทั่วไป แต่คนที่จะไปภาวนาว่ามีอะไรใช้ผม อย่าใช้คนอื่น อยากได้ปูนก็บอกผมจะหิ้วไปส่ง จะหิ้วไปให้ แกก็สังเกต คือคนนี้แกจะไปเอาความรู้ ขณะที่ ระดับหัวหน้างานเขาจับเสียมจับ ลายกระหนกจับอะไรแกก็สังเกตตามหยักตามโค้งตามลาย สังเกตทุกขั้นทุกตอนอยู่ในสายตาของแกหมด นี่คือคนฉลาด นะ ดังนั้นน่ะ คนที่จะเป็น นักปราชญ์เป็นหัวใจนักปราชญ์เป็นคนที่เป็นนักปราชญ์ได้ก็คือต้องมีหัวใจนักปราชญ์ที่บอกว่าเมื่อกี้สุจิปุริ สุ ก็คือสุตตะการฟัง จิก็คือการคิด ปุก็คือการถาม ลิก็คือการเขียนลิขิต ปุจฉา คือถาม ถ้าหากปราศจากทั้งสี่อันนี้แล้วก็ไม่สามารถจะเป็นนักปราชญ์ได้เลย ดังนั้นการที่เราจะรู้จักอะไรต่างๆก็ต้องเสพก็ต้อง ดูก็ต้องฟัง เราจะได้ธรรมะเพิ่มเติมเข้าไป ไม่งั้นเราก็ไม่รู้จักก็จะมีแต่ทิฏฐิมานะ ก็เหมือนเต่า เต่าตัวนี้จริงๆอดีต เป็นอดีตของพระโกกาลิกะ โกกาลิกะนี่ ด่าพระสารีบุตร กับโมคคัลลานะตอนที่พระสารีบุตรกับโมคคัลลานะตามไปเอา พระใหม่250รูปกลับคืนมาที่ตามพระเทวทัตไป อยู่ที่คยาสีพระโมคคัลลานะตามไป พระโกกาลิกะเนี่ยเขาก็ ด่า ว่าพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเนี่ย จะใช้คาถากลมายามาหลอกเอาพระใหม่กลับคืนไปเป็นพระไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แกก็ด่า ด้วย บาปที่แกทำทางวาจาเนี่ย ไปตกนรก พระพุทธ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เคยตายเพราะปากมาแล้ว ไปหากินอยู่ในหนองนะ
พี่
หากิน
ไหน
จนอาหารในหนองนั่นนะมันก็ร่อยหรอลงร่อยหรอลงก็ หงส์ซึ่งเป็นเพื่อนกันก็เลยมาชวนว่าเฮ้ยเพื่อน หากินใหม่ อาหารเยอะแยะ แล้วฉันจะไปยังไงเนี่ยเดินได้วันละกี่กิโลนี่ ก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยวฉันจะหามไป แกมีเพื่อนเป็นหงส์หงส์สองตัว เต่ากับหงส์เป็นเพื่อนกัน ปรากฏว่าตกลงตัวไหนไม่ต้อง เอาไม้มาเนี่ยคาบไม้ไว้ คาบไม้ไว้ ไม่ต้องทำอะไรนะคาบไม้อย่างเดียว หงส์ก็สองตัวนี่ก็หามไม้บิน บินข้ามภูเขาลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองลูกที่สาม ข้ามภูเขาพ้นไปแล้วนะ เกือบจะถึงแหล่งหากินอยู่แล้วมันก็เริ่มลดเพดานลงจะแลนดิ้งอยู่แล้ว ก็พอดี ไอเด็กเล่นเล่นมันมองเห็น เด็กอยู่ในบ้าน เล่นอยู่ตามทางก็เลยร้องขึ้นว่า ทะเวหังซากัจฉปังทันเทนะหรติเด็กร้องขึ้นพร้อมกันอย่างนี้ ทะเวหังซากัจฉปังทันเทนะหรติ เด็กร้องขึ้น เย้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 พร้อมกัน บอกอุ้ยหงส์สองตัวนำเต่าตัวหนึ่งไปด้วยไม้ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกว่าหงส์หามเต่าหงส์หามเต่านะ ไอ้เต่าก็มันเป็นคนโง่อยู่แล้วอยากอวดนะ ก็อยากบอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ฉันนี่เป็นคนหาบเขาบอกว่าเขานี่คือผู้หาบหงส์ คือหงส์สองตัวนี่ถูกเขาหาบเขาจะพูดอย่างนั้นนะไม่ใช่หงส์นี่หามเขาแต่เขาเป็นคนหาบหงส์เขาจะพูดอย่างนี้ ก็เลยอ้าปากด่าเด็กว่าธุระอะไรของเองโว้ย แล้วอ้าปากท่านเองหลุดไม้ ไม้หลุด ปากหลุดจากไม้ก็ตกเลยทีเดียว ตกลงไปในงานที่เขากำลังแต่งงานอยู่พอดีเขาเลยเรียกงานกินดอง นะ จนถึงทุกวันนี้ งานกินดองไอ้งานแต่งงานเรียกงานกินดอง ก็คือเอาเต่านี่ต้มกินเต่าไปในงานนั้นด้วย เขาก็เลยเรียกงานกินดองนี่คือที่มาของมัน ทีนี้ตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่า อวทีอวะอัตตานังกัจฉโป วายาหารังคิรัง เต่าได้เปล่งวาจาฆ่าตนเองแล้ว คนไม่รู้ คือพูดไปมันก็จะฆ่าตนเองทำไปก็ฆ่าตนเอง คิดไปก็ฆ่าตนเอง มันเกิดมาฆ่าตนเอง กรรมนั่นแหละฆ่าเราเอง กรรมตัวนี้มันก็จะปิด อาตมาไปบรรยายอยู่ที่แคนซัสเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ย พูดเรื่องกรรม กรรมล็อกสเปค กรรมล็อกสเปคก็คือกรรมมันจะล็อกไว้ ที่เราไม่ได้อันนั้นไม่ได้อันนี้เนี่ย ก็เพราะกรรมเรานี่แหละ บางทีเราไปถามคน เอ๊ะ ทำไมเขาไม่พูด ไปถามหนทางก็ไม่พูดไม่จา หรือบางทีบอกก็บอกผิด บางทีป้ายเขาตั้งไว้อยู่แล้วก็ไปหมุนไปทางอีกทางหนึ่ง เขียนว่าวัดไทยดีซีมาทางนี้ก็ไปจับป้ายหมุนไปอีกทางหนึ่งอย่างนี้ เอาสอนไปทางอื่น <laughs> นี่ ลักษณะนี้กรรมมันจะล็อก ก็เหมือนกับเรา เดินไปตามถนนหนทางตามที่ต่างๆ ตรงนี้ก็เห็นอยู่ตรงปั๊มตรงนี้ตรงแท้งน้ำใหญ่ๆ จะมีพวกโฮมเลสอยู่ 2-3 คน เอาป้ายแขวนคอใช่ไหม แล้วบอกว่าเขาไม่มีบ้านอยู่ช่วยด้วยอะไรประมาณนั้นนะ อาตมาก็สังเกตดูว่ารถก็มีหลายคันนะที่วิ่งผ่านไปแต่ละวันเนี่ย นานๆก็มีเหมือนกันรถบางคันก็ใจดีเอาเหรียญ ให้บ้าง เอา$1ให้เขาบ้าง พอเขาได้แล้วก็ไป ซื้อไอ้เบียร์ตรงเซเว่นตรงนั้น <laughs> อยู่ใกล้ๆ เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงนั้นนะ เอามาดื่ม เขาก็ยิ่งต้องขออย่างนี้ไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติเขาจะขออย่างนี้ เพราะกรรมเขาเป็นอย่างนั้น เนี่ย ทำไมรถวิ่งผ่านทุกคันจึงไม่ให้ทุกคน บางคนให้ หมายความว่าผ่านเป็นร้อยๆคันเนี่ยอาจจะได้สักคนหนึ่ง หรือ200คันอาจจะได้สักคนหนึ่ง เพราะว่ากรรมมันขวางไว้แล้ว ขวางไอ้ ตั้ง100กว่าคนนี่ไว้ ไอ้ที่ไม่ขวางคือคนเดียวเท่านั้น อาจจะเคยเป็น คู่กรรมคู่เวรกันมาจึงสงเคราะห์เขาบ้าง บ้านเราก็มีอยู่บนสะพานลอยใช่ไหม เวลาคนเดินผ่าน ไปนั่งพวกนี้เขาจะเลือกเอามุมที่มันน่าสงสารที่สุด เพราะคนขอทานจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เกิดความน่าสงสาร ต้องเลือกมุมที่แดดจ้าๆเลยนั่งตรงนั้นแหละ นั่งขัดสมาธิอย่างดี เวลาเหงื่อออกเขาก็จะเช็ดพยายามทำให้สีหน้าเศร้าสร้อยที่สุดก็วางกระป๋องไว้ คนก็เดินผ่านปึ๊บพับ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 ทั้งวัน นานๆจะได้ยินเสียงเงินบาทคล็อกลง ทำไมยังเป็นอย่างนั้น เพราะกรรมมันล็อกสเปค นะ แต่พูดในนี้คือพูดให้ทันสมัย แต่ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราธรรมดาก็คือกรรมมันบังตา กรรมมันบังตาไว้ ถ้าเป็นภาษาบาลีท่านบอกว่า ณตัตถะโกจิสรติ สัมโพธิก็ไม่อาจแสวงหา สัตตานังกรรมปัจจยาแม้มีตาเป็นหมื่นพันไม่หันมอง แม้มีตาเป็นหมื่นพันไม่หันมอง ก็เพราะว่า ความสำคัญของเขาไม่มีอะไรกรรมมันล็อกไว้ ทุกคนก็ต้องเดินผ่าน นานๆจะมีคู่เวรคู่กรรมพอๆกับเขาน่ะสงสารกัน อาจจะเคยเกิดมาร่วมกันชาติใดชาติหนึ่งก็หยอดเหรียญบาทลงปั๊บ อาตมาก็เดินผ่านเหมือนกัน ไม่ให้เหมือนกัน <laughs> เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เขาก็ทำให้สีหน้าสงสารไป นั่นคือกรรมมันล็อก แต่ทีนี้ถ้ากรรมไม่ล็อกล่ะ ก็อย่างในหลวงเห็นไหม เราดูข่าวภาคค่ำตอนเย็นๆใช่ไหม คนเขาไปถวายให้พระองค์ทรงใช้สอยตามพระราชยาศัยตามไปส่งถึงวังใช่ไหม พระองค์ไม่ต้องไปนั่งอยู่อย่างนั้น <laughs> ไม่ต้องลำบาก นั่งอยู่ในวัง น้ำซ้ำก่อนที่จะได้เข้าถวายนี่ยังต้องจัดคิวเห็นไหม เห็นไหม นี่คือกรรมมันไม่ล็อก มันเปิด เขาเรียกว่ากรรมมันไม่บังตา แต่อาตมาทำเป็นพูดให้ทันสมัยหน่อยเท่านั้นแหละว่ามันล็อกสเปค <laughs> กรรมมันล็อกไว้ มันก็เลยทำให้คนมองไม่เห็น แต่ในหลวงนี่ไม่ล็อกใช่ไหม เปิดเลย ใครก็อยากเข้าถวาย แล้วอาตมาไม่อยากคิดเลยในซองนั้นไม่รู้จะเท่าไหร่ <laughs> ไอ้ซองบางๆนี่แหละ ข้างในอาจจะเป็น10หลักนะ นั่นน่ะ บางทีอาจจะเป็นหลัก10หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านก็ อาจจะเป็นเลข10หลัก นั่นน่ะ และตนเองไปนั่งเอากระป๋องไปวางข้างหน้าแล้วแดดก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงทั้งวัน คนก็ยังมองเห็นอยู่แต่ว่ามันเรียกว่ากรรมมันบัง อะไรว่าณตัถะโกจิสรติ โกจิเนี่ยแปลว่าใครใคร สรติเนี่ยแปลว่าระลึก ณตัวหน้านะปฏิเสธว่าไม่ระลึก ใครก็ระลึกไม่ได้ เห็นไหม ใครก็ไม่ระลึกขนาดนั่งอยู่ข้างทาง สัตตานังกรรมปัจจยา ณตัถะโกจิสรติ สัมโพธิก็ไม่อาจแสวงหา สัมโพธิก็คือแม้ทั้งพระพุทธเจ้ายังไม่มองไม่เห็นเขาเนี่ย ไม่เข้ามาในข่ายคือพยาน สัตตานังกรรมปัจจยา แม้มีตาเป็นหมื่นพันไม่หันมอง เดินผ่าน ใครก็ไม่สนใจ ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ากรรมมันบังตาไว้ ใครก็มองไม่เห็นความสำคัญของเขา บางทีก็อย่างที่อาตมาเล่าตั้งเมื่อตอนมาถึงใหม่ๆงานวิสาขะ บางทีลูกเอาไปไว้ไปปล่อยทิ้งไว้โรงพยาบาล บางทีไปปล่อยทิ้งไว้บ้านพักคนชรา ชะเง้อคอขึ้นมองไม่เห็นลูกมาเยี่ยมน้ำตาก็ร่วงเปาะลงนะ ตั้ง9 โมงแล้ว หมอก็เอาข้าวเปียกข้าวต้มขออภัยข้าวต้มมาตั้งไว้ให้ ถ้วยหนึ่ง หมอก็แค่ ดูผลตรวจเอาไอ้เครื่องวัดไข้วัดความดันอะไรมาใส่แล้วก็แค่ตรวจเซ็น หมอคนที่มาตรวจก็ กรรมมันจะคัดสรรเอาแต่คนที่ขี้เหร่แล้วก็หน้าบึ้งที่สุดมา <laughs> คือกรรมมันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคนมีบุญเนี่ยไหม ขนาดในหลวงเราป่วยนอนอยู่ชั้นที่16โรงพยาบาลศิริราชนะพระองค์ทรงประชวรนะ พระสงฆ์นิกรเต็มเราได้ดูข่าวไหม นั่นน่ะกรรมมันไม่ล็อก ไปสวดมนต์ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงหายพระประชวร ยายคนหนึ่งเขาไปสัมภาษณ์ว่าไม่กลับ ลูกก็มารับแต่อีฉันไม่กลับยึดหัวหาดตรงนั้นเลย เพราะว่ามันได้ยนโฉมใช่ไหมได้ดู ได้ ทรงได้ดู พระบรมวงศานุวงศ์ ได้ชื่นชมพระบารมีของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ผ่านไปคือกรรมมันไม่ล็อก อันนั้น แต่อีกคนหนึ่งไปนอนอยู่โรงพยาบาลน่ะเยอะคอขึ้นมอง9 โมง 10 โมงก็ว่างเปล่า หันกลับมาก็น้ำตาก็ใสๆก็ร่วงเปาะลง นั่นน่ะมีลูกเหมือนกัน แต่ทำไมจึงสองคนนี้จึงแตกต่างกัน ถ้าเราไม่เอาหลักธรรมมาอธิบายเราจะอธิบายหลักไหน อาตมาเขียนเรื่องเหล่านี้ไว้ในเรื่องกรรมทั้งหมดก็เรียกวิบากสากลมันเป็นอย่างนี้มันเป็นสากลที่ใช้คำว่าวิบากสากลเนี่ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยไม่ต้องรอนะ อย่างเช่นเราเอามือจุ่มลงไปในโคลนเนี่ยเราไม่ต้องปรารถนาว่าสาธุให้มือข้าพเจ้ามันเปื้อน <laughs> ไม่ต้อง จุ่มลงปั๊บมันจะเปื้อนทันที และเดี๋ยวนั้นด้วยและเปื้อนเฉพาะที่มือด้วย นี่คือ หลักธรรมในทางพุทธศาสนามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ไปสวดมนต์ สารพัดแผ่เมตตา วัดทุกวัดต้องเอาพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์ขึ้นยิ่งใหญ่ สวดมนต์ถวายพระพรให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการพระประชวร ขณะเดียวกันศพบางศพต้องเป็นศพอนาถา นะ บางคนตายเขาดีใจอีกต่างหาก อย่างพระเทวทัตตายเนี่ยเขายกธงแล้วเนี่ย ฉลอง ดีใจหลายแผ่นดินสูบเทวทัต <laughs> ยกต้นกล้วยต้นอ้อยฉลองใหญ่ เนี่ย อาตมาอยู่ที่วัด ก็ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าอาวาส ตามสมมุติ ก็โดยพฤตินัยนะ หน้าที่ของเจ้าอาวาสก็อันหนึ่งก็คือเดินดูกระดูก มันจะกระดูกไหนอยู่ตรงไหนบ้างมีธาตุมีกำแพง จะบรรจุไว้ในกี่กำแพง กี่พอบ กระดูกบางอันก็มีลูกมาชักบังสกุลหาอยู่เรื่อย ปีใหม่สงกรานต์ กลับมาจากกรุงเทพลงมาเลือกตั้งก่อนเข้าพรรษาออกพรรษา บุญข้าวกยาศาสตร์หรือภาษาอีสานก็เรียกว่าบุญข้าวสาก เดือน10ก็จะมีการชักบังสกุลหาอยู่ตลอด พ่อแม่เราเนี่ยต้องทำบุญหาได้ทุกสัปดาห์ยิ่งดี ถ้ากรวดน้ำนี่ได้ทุกวันไม่ต้องเกี่ยวนะ คือโยมกรวดน้ำโดยไม่พระไม่ต้องยะถา ไม่ต้องรอพระยะถาก็กรวดน้ำหาท่านได้ แต่ทำไม กระดูกบางอันเนี่ยลูกไม่ระลึกถึง อาตมาก็จะไปอยู่ที่ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นี่10 ปี10เข้า11 ปีนี้แล้ว กระดูกบางกระดูกนี่ยังไม่มีใครไป เซฮัลโหลเลย <laughs> ไม่มีเลย มดไอ้ตัวดำๆอ่ะไอ้ก้นงอๆ <laughs> มันขึ้นทำรัง โอบอยู่งั้นแหละมันโอบไว้เต็มเลย แต่มาเดินผ่านวันไหนก็ชักบังสกุลเอาเองคนเดียวนั่นแหละสาธุเด้อไม่รู้กระดูกไม่รู้กระดูกยังไม่รู้ว่าลูกหลานใครเป็นลูกหลานด้วยซ้ำนี่คือกรรมมันบังตา ขนาดกระดูกพ่อแม่เอากระดูกไปทิ้งเข้าช่องกำแพงวัดไปหายจ้อยเลย ปัดก้นไปเลย นี่คือกรรมมันบังตา แต่ถ้าคนมีบุญมากเนี่ยอย่าว่าจะเป็นคนเลยหมาก็ เขายังระลึกถึง ตมาว่าสุนัขทองแดงของนายหลวงเนี่ยถ้าตายลงเนี่ยนะ พระองค์คงจะต้องนิมนต์พระไปสวด ไม่แน่นะบางทีโยมอาจจะได้แต่งชุดดำไว้ทุกข์ให้ทองแดง <laughs> ทำเป็นเล่นไป <laughs> ขนาดเขามีบุญน่ะแต่ที่ทำไมต้องมาเกิดเป็นหมาก็เพราะว่าเขาประมาทก่อนใจจะขาด อันนั้นคนก่อนใจจะขาดก่อนจะตายก็จึงให้ท่องพุทโธพุทโธไว้อย่าให้ใจขาดช่วงที่ประมาท เพราะถ้าใจขาดช่วงประมาทมันก็เป็นอย่างนี้อย่างคุณทองแดงเนี่ยอุตส่าห์ทำดีมาตั้งนานแต่ว่าก่อนใจจะขาดเนี่ยไปประมาทหน่อยเดียวเท่านั้นเอง ก็เลยได้เสวยบุญในคาบของหมา ส่วนคนบางคนนั่นได้เสวยความลำบากในคาบของคนเพราะว่าทำชั่วไว้มากแต่ก่อนใจจะขาดเนี่ยทำเป็นคิดถึงพระอย่างนี้นะ <laughs> ใจมันขาดช่วงนั้นพอดี ก็เลยได้ฟุกมาเกิดเป็นคนแต่พอเกิดเป็นคนปั๊บคุณก็ต้องใช้หนี้เห็นไหมลำบากมาก ขอทานทั้งวันจะเอาข้าวลงไปในท้องแค่จากวันละไม่กี่คำนี่เรื่องใหญ่มากสำหรับคนบางคน แต่คนบางคนโอ้โห ไม่รู้ปลาแซลมอนไม่รู้ว่าหูฉลามไม่รู้ว่าหูปลา วาฬไม่รู้ว่าหูช้างไม่รู้หูไดโนเสาร์ กินไม่หวาดไม่ไหวบางคน บุญเยอะ นั่นนะ ดังนั้นกรรมเนี่ยมันจึงจำแนก คนที่ไม่มีบุญก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปครอบครองสมบัติที่ว่ามาเนี่ย สมบัติ คุณสมบัติอันหนึ่ง ทรัพย์สมบัติอันหนึ่งนะ แยกเสียก่อน เราจะได้เข้าใจ คุณสมบัติก็คือสิ่งที่เราจะพึ่งในโลกหน้าได้ เวลาตายไปก็เราพึ่งตัวนี้แหละ อันนี้คือคุณสมบัติ แต่ถ้าทรัพย์สมบัติเนี่ยเราพึ่งในนี้ ตอนเราเป็นอยู่นี่ ตอนเราเป็นอยู่นี่เราพึ่งทรัพย์สมบัติ แต่ตอนเราตายไปเราพึ่งคุณสมบัติ มันต่างกันนะ อันแต่บางคนไม่มีคุณสมบัติเนี่ยกรรมมันจะบังตา มันล็อกไว้เลย ใครก็ระลึกไม่ได้ ณตัตถะโกจิสรติ ตัตถะตัวนี้คือโยกที่อยู่นะมา ภาษาบาลีเนี่ยเขาจะไม่ให้ไว้หมด เขาจะให้โยกมา อยู่ในที่ไหนล่ะ สมมติว่านั่งอยู่บนสะพานลอยก็ตรงนั้นแหละ ใครก็ระลึกไม่ได้ ถ้าไปยืนอยู่ตรงไหนก็คนก็ระลึกไม่ได้ หรือถ้าจัดของมาก็ไม่พอดีเขาจะขาด ก็มี เรื่องพระ เมตติยะกับภูมิชกะ ท่านก็ให้ร้ายพระ ทัพพมัลลบุตร เพราะท่านเป็นคนที่ไม่ได้ทำบุญมาในเรื่องนี้ ไปยืนอยู่จุดไหนเขาก็ระลึกไม่ได้ เวลาแบ่งปันของก็ลืมแกทุกที เพราะกรรมมันไปบังตาไว้ แกก็เลยคิดว่าพระทัพพมัลลบุตรนี่ลำเอียงไม่รักแกก็เลย หาเรื่อง ใส่ร้ายป้ายสี ในงานปริวาสก็มีพระเขาเอามาพูดกัน แล้วมาแต่งเพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็ทำเป็นว่ามีพระรูปหนึ่ง ไปงานปริวาสที่ไหนก็ไม่ได้อะไรกับเขา ไปยืนอยู่หลังสุดเขาก็ใส่ส้ม ใส่ไปถึงองค์สุดท้ายก็หมดว่าอย่างนั้น องค์นั้นก็รู้สึกว่าตนเองไม่ได้ วันหลังก็เลยมาอยู่ข้างหน้า โยมก็เลยคิดว่าเมื่อวานเนี่ยยังเหลืออยู่องค์หนึ่งไม่ได้ เขาก็ใส่มาจากข้างหลังอีก อันน่ะ เขาก็จำได้อีกว่าองค์นี้ยังไม่ได้ทีนี้ องค์นั้นก็เลยวันหลังนี่ต้องไปอยู่กลาง โยมก็เลยคิดว่าวันนี้ต้องใส่มาจากทั้งสองข้าง ต้องได้แน่ๆองค์นี้ ก็ใส่มาก็มาหมดตรงกลางอีก นี่ก็พระเขาไปปรับปรุง คือไปปรับปรุงนิทานทำให้มันขำขึ้นมา จริงๆมันก็ ไม่มีอะไรมากกว่าการที่กรรมบังตา สัตตานังกรรมปัจจยา หมายว่ากรรมของสัตว์เป็นปัจจัย โยมถ้า <coughs> โยมเป็นหมอโยมก็จะรู้จักว่าโรคบางอันเนี่ย มันหาไม่พบ อย่าง มีโยมคนหนึ่งแก ไป ด่าพระ เป็นปริญญาธรรม7ประโยค แต่ว่าสึกออกไปแล้วเขาไม่ตั้งให้เป็นกรรมการวัด ก็โกรธมาก แกก็เลยบอกว่าโอ้ พระนี่คิดว่าเราไม่รู้อะไร เพราะเราเรียนจบมาตั้งเป็นมหา7ประโยค ก็พูดเป็นเชิงว่า จะทำร้ายพระอย่างนี้นะ มันเป็นคำหยาบซึ่งอาตมาไม่พูดไม่ได้ เป็นคำที่ก็ไม่ใช่คำหยาบโลนหรอก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะนักเลงอย่างเงี้ย พอพูดจบปั๊บท่านเองเดินไม่ได้ จนเดี๋ยวนี้เดินไม่ได้ ดีๆนี่แหละ ขาก็ดีๆไม่ได้เป็นโปลิโออะไร ดีๆ พอพูดจบเท่านั้นเอง ไปเอ็กซเรย์ที่ไหนให้หมอตรวจยังไงหมอก็บอกว่ามันไม่มีอะไร ทุกวันนี้ก็อยู่บนรถเข็น นี่ โรคของกาย อย่างนี้นี่หมอจนปัญญา หมอก็ช่วยไม่ได้ จริงๆถ้าจะว่าไปแล้วพื้นฐานของโรคส่วนมากมันมาจากกรรมนั่นแหละ จากการกินอาหาร เพราะการกินอาหารก็เป็นกรรมอันหนึ่ง จากการขี้เกียจออกกำลังอันหนึ่ง อย่างเช่นกินอาหารที่มีไขมันมากเกินไป มันมีอะไรต่างๆมีผลต่อเม็ดเลือด ในอนาคตระยะยาว สั่งสมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ หัวใจขาดเลือดอะไรก็ว่ากันไป หรือเส้นเลือดในสมองอุดตัน บ้าง เส้นเลือดในสมองแตกบ้าง มันก็มาจากพื้นฐานของกรรมทั้งหมด ก็คือการกินการอยู่ใช้ชีวิตของเราแหละเขาเรียกกรรม ไอ้ส่วนกรรมในอดีตนั้นก็ส่วนหนึ่ง ในปัจจุบันก็ส่วนหนึ่ง ดังนั้นนะถ้าเราไม่ได้สร้างกรรมไว้เนี่ยเราจะเป็นคนที่ได้ยกตัวอย่างเมื่อกี้คืออนาถา ใครก็ระลึกไม่ได้ระลึกไม่ถึง เมื่อเช้านั่งฉันข้าวด้วยกัน หลวงตาท่านพูด โอ้ยใครมันก็มาถ่ายรูปกับเรา <laughs> ใครก็มาถ่ายรูปกับเรา โยมนั่งอยู่ข้างๆก็เลยผสมโลงกันว่าก็หลวงตาเป็นพระเอก <laughs> หลวงตาเป็นพระเอก <laughs> ไปประชุมที่แคนซัสเมื่อกี้นี่ใครก็ขอถ่ายรูป ไอ้พวกเขาไปฉันข้าวแล้วหลวงตายังไม่ได้มาฉันกับเขาเอง <laughs> ยังยืนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวคนนั้นก็ไปขอถ่าย คนนี้ก็ไปขอถ่าย ว่ากรรมมันไม่ปิด กรรมมันไม่ปิด เพราะท่านตอนนี้อายุ 83 ใช่ไหมล่ะ ตั้ง 83 ปีอยู่ในผ้าเหลืองมาตลอด แล้วก็ปฏิบัติมาตลอด ทีนี้มันถึงจุดที่กรรมมันสุกงอมมันก็ยิ่งสูงขึ้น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  อะไรมันก็เอาไม่อยู่แล้วทีนี้กรรมฝ่ายดีมันจะเปิดเผยออกเรื่อยๆ คนก็ต้องระลึกถึง นั่งเครื่องบินมาจากเมืองไทยก็ตั้งหลายองค์รวมทั้งอาตมาด้วย อันนั้นคือกรรมมันไม่ปิดนะ แต่คนบางคนเนี่ยขนาดเป็นลูกตัวเองเนี่ยยังไม่ไปประกันตัว <laughs> ให้มันติดนอนในคุกกันเลย <laughs> ลูกชายตัวเองยังไม่ไปประกันตัวนั่นคือกรรมมันล็อกสเปคแล้วให้มันนอนคุกกันแหละ มันถูกดัดสันดานบ้างว่าอย่างนั้นนะขนาดลูกตนเองก็แท้นะเงินก็มีไม่ใช่ไม่มีเงินก็มีจะไปประกันไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าให้มันนอนคุกไปก่อน คือกรรมมันล็อกสเปคแต่หลวงตาของเราเนี่ยมันถึงเวลามันจะต้องเปิดจะต้องนั่น นี่ขนาดพูดถึงเรื่องพระราชาบ้างเรื่อง พระธรรมดาของเราบ้างญาติโยมของเราบ้าง ถ้าพูดไปถึงสูงขึ้นไปก็ ย้อนไปในอดีตทางรัชกาลที่5นะ อันนั้นก็เป็นบรรพบุรุษเป็นสยามเทวาธิราช กษัตริย์สยามเทวาธิราชมาจากไหนก็คือบรรดากษัตริย์ทั้งหลายนี่แหละท่านสวรรคตไปก็จะไปเป็นเทวดารักษาบ้านรักษาเมือง ที่เราว่าพระคงคาจะแดงดังเลือดนกอีกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลืองผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมืองผีเมืองก็จะหนีไปอยู่ไพร พระเสื้อเมืองจะหนีเอาตัวรอดพระกาลีจะเข้าสอดมาเป็นไส้ ธรณีจะขืนขมระทมใจอีกพระการก็จะไม่อยู่เกรียมกลมลักษณะทำนายไว้บ่หอนผิดยิ่งนิมิตพิษเพ่งก็เห็นสม พระเสื้อเมืองสมเมืองเมื่อกี้คือพระสยามเทวาธิราช เขาจะไม่รักษาเมื่อเกิดกาลียุคเมื่อบ้านเมืองมันเกิดอาเพศคนไม่อยู่ในศีลในธรรมกรรมก็จะล็อกสเปคอีกแล้วเขาไม่รักษา